สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมา ทำคลิป อธิบาย ที่มาที่ไปของคำว่า หนึกนุ่ม คำว่าหนึกนุ่มนี้มาจาก อะไรนะครับ ที่เขาเรียกว่าหนึกนุ่มนี้ ความหนึกนุ่มนี้มาจากไหน ก่อนอื่นก็ มันเป็นความรู้เรื่องของขั้นตอนการผลิต นะ มันไม่ใช่ จุดจบของการพิจารณา ว่า เป็นพระแท้พระเก๊อะไร แต่ว่าให้เราเข้าใจถึง ขั้นตอนหนึ่ง ที่มาที่คำว่าความหนึกนุ่มนั้น มาจาก บริบทใดมาจาก ที่มาที่ไปยังไงนะ ก่อนที่เราจะ นำมวลสาร เข้าไปกดในแม่พิมพ์ เราต้องทำการ นวด มวลสารให้เข้ากันเสียก่อน นวดนวดไปจน เนื้อของมวลสารนั้น เกาะแน่น กันจนถึงที่สุด คือแน่นได้ที่นวดจนได้ที่ เมื่อนวดได้ที่แล้ว จึงได้นำมวลสาร นั้นมากดลงพิมพ์ แต่ข้อสำคัญคือ เราต้องนวด มวลสารนั้น ให้แน่นเหนียวหนึบจนได้ที่จริงๆจึงได้นำเข้าไปกด ลงที่พิมพ์ คลิปนี้ขอ อธิบายคร่าวๆเดี๋ยวรายละเอียด มากกว่านี้ เอาไว้คลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ